เวลาเจ้านิวมานะ กว่าจะมาก็เย็นเชีย น้าก็เลยไม่ได้พาออกมานั่งตรงนี้น่ะ ก็เป็นคุณแม่ที่รักลูกเนาะแล้วก็เป็นแม่บ้าน แต่ว่าเขาจะกับพ่อเขาเนี่ยจะเหมือนจะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วมันก็เลยเป็นปมอันเนี้ย ไป ลงสู่ที่ลูก ก็คือลูกเนี่ยเวลาอยู่บ้านลูกจะเป็นแบบ ลูกที่ดี ลูกที่น่ารักของเราเป็นเด็กที่เรียบร้อย แต่พอไปอยู่โรงเรียนเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบเกเรชอบแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กังวลตรงที่แบบเหมือนกับวันนี้เรามารับเชิญถูกไหมคะแล้วแบบมันต้องเล่นแบบดราม่าแบบแทบจะทุกซีนเลยคือต้องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเรามาแค่วันเดียว เราก็จะแบบจะยังไม่รู้จักใครไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเล่นร้องไห้แทบเกิดจะทุกซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่จะร้องไห้ก็ค่อนข้างที่จะยาวมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบกังวลจะจำบทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นกับน้องแบบเข้าขากันหรือเปล่าหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องๆทุกคนก็คือเก่งมากเล่นแบบโอเคแบบทุกคนเลยค่ะ อืม ฝากซีรีส์นะคะเรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักนะคะ ทางช่อง Ch7HD ไว้ด้วยนะคะ เรื่องนี้สนุกมากๆค่ะ